พี่โอจ๋าเข้าเรื่องเลยเนาะ ซื้อโทรศัพท์ปลอบใจ
จันจิที่โทรศัพท์
จันจีโทรศัพท์หาย
เออ ปลอบขวัญปลอบขวัญนาง
ใช่ครับนางโทรศัพท์เขาหายครับ
เออวินาวินาทีแรกที่เขาโทรมา
เออ
โดนขโมย
บอกเราอะค่ะ
ครับ
ตอนตอนที่เขาโทรมาบอกเรามันเป็นยังไงบ้าง
เขาโทรไม่ได้โทรศัพท์เขาหาย
เออเออไม่ใช่ตอนที่เขาบอกเรา
ไม่เพื่อนเพื่อนเขา
ตอนที่เขาบอกเราที่เรารู้ข่าว
ตอนเรา
โทรมา
อะ
ตอนเรารู้เรื่องอะตกใจไหมพี่โอ
บอก
เออ
ก็ตกใจเขาก็บอกเออโดนได้ไงอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าโดนไปสองเครื่องอะไรเงี้ย
เออ
ก็เป็นห่วงครับ
เออ
ก็คือเอาไปหมดเลย
บัตรเครดิต
ไปหมดเลยบัตรเครดงเครดิต
ใช่ครับโชคดีเขาอายัดทัน
เออเออ
หายไปห้าหมื่นอยู่นะ
ก็เยอะอยู่จ้ะเขาไปใช้ไวอยู่
เออ
นะนะตอนนั้นเรากังวล
หรอ
มือไว
เออรูดไว
นะ นะตอนนั้นเรากังวลแทนเขาไหมครับเพราะว่าในโทรศัพท์มันมีแบบทั้งแบบ
ข้อมูลต่าง
ธนาคารอะไรต่าง
หรือพี่โอช่วยจัดการทางไทยยังไงไหมว่าต้องไปอายัดบัตรอะไรอะไรให้เขา
ช่วยไม่ทันเพราะว่าเขาอยู่ไกลด้วยครับแล้วก็เออเขาก็น้องเขาก็จัดการของเขาเองหมด
เป็นครั้งแรกเลยไหมที่นางโดนอะไรแบบนี้
อะไรแบบนี้
ใช่ครับครั้งแรกเลย
เสียขวัญหนักไหมเลย
เสียฝันมาก
เสียขวัญขวัญขวัญ
เออขวัญมากครับ
อ่าแล้วกลับมาเราไปซื้อให้เขาเลยไหมหรือว่ายังไง
ๆก็เลยปะ
ใช่ก็ก็เอ่อช่วยกันผมออกให้เขาก่อน ไม่ได้ไม่ได้
เอา
อ้าวไม่ได้ซื้อให้เหรอ
ยังไงนะ
ออกให้ก่อนฮะ
ทุกคนต้องซื้อให้นะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาผ่อนล้อเล่นล้อเล่นซื้อให้กันซื้อให้
เฮ้ย
อันนี้คือเราตั้งใจซื้อให้เขาเลยใช่ไหมพี่โอไม่ใช่เขาร้องขอใช่ไหม
เออ
ไม่ได้
ใช่ครับ
อืมปลอบใจเนาะ
ปลอบใจ
เออแต่พา พาไปทำบัตรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียดาย
เห็นภาพ
ไม่ใช่เขาบอกเขาให้บอกแล้ว
อ๋ออ๋อ
จะได้รูปคู่ไหมนะ
เสียดายเสียดาย moment เขาในโทรศัพท์เขาไหม
เออ
ไม่เขา backup ได้พี่
อ๋อ โอ้พี่ขอโทษ
แป๊บนึงทำไมวันนี้อ้อเตรียมพร้อมมาทุกอย่างเลยอ่ะ
เขาเขา เขาซื้อข่าวไว้เนาะ
ใช่
มัน back
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
เออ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 มัน backup ไว้มัน backup ไว้มัน backup ไว้เออแม่มันเป็นระบบที่ดี
แล้วอย่างนี้
sensitive ซะด้วย
เออ
อย่างนี้ต้องพาเขาไปทำบุญไหมเพราะดูเขาแบบ หลายเรื่องหลายราวเลยช่วงนี้
ไม่หรอกครับก็ว่าเป็นเป็นดวงตกเพราะว่าเป็นคือเวลาไปงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้เนาะเพราะว่าคนเยอะแล้วก็เราก็ไม่รู้ใครต่อใครเป็นยังไง
เออ
ก็ต้องระวังไว้ก่อน
อย่าง อย่างนี้ใส่เขาเองแบบปั๊มปั๊มเปิดๆไหมบอกว่า อะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำเปิดๆไว้ก็ไม่นะครับปกติเขาก็เป็นคนเก็บอย่างดีอะไรเงี้ยอาจจะตกบ่อยหน่อยแต่ก็ยังใช้ได้
อย่างนี้ครั้งหน้าจะต้องไปเป็นบริการดช่วยคุมเขาไหมคะแบบว่ากลัว
อาจจะต้องทำกรงมาใส่ไว้ฮะ
ใส่ใคร
มือถือ
อ๋อ ใส่มือถือเลย
อาจจะล็อกล่ามโซ่ไว้
โอ
ปกติเขาเป็นคนระแวดระวังอยู่แล้วไหมแบบว่าไม่ค่อยจะแบบว่าทิ้งอะไร
้
ไม่นะครับไม่เคยเห็นเขาหายเลยเอาจริงๆครับ
เออเออ แต่ว่าได้ได้ปลอบใจได้ปลอบขวัญกันแบบเต็มที่แล้ว
ปลอบขวัญแล้วจ้ะเรียบร้อย
นางร้องไห้ไหมเนี่ย
ฮะ
นางร้องไห้ไหม
ไม่ไม่ร้องฮะไม่ร้องแต่ว่าตกใจ
เขาเล่า เขาเล่าให้ฟังไหมว่าเหตุการณ์มันโดนมิจฉาชีพยังไงว่าอย่างของเกิดหรือว่าเหตุการณ์เป็นคนเกิด
อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับแล้วก็เขาเขาไม่รู้ตัวเลยรู้อีกทีก็เหมือน
เออ หายไปแล้ว
มีคนชนมีคนชนแล้วก็รู้อีกทีก็หาย
ดูนางนอยเหมือนกันเนาะแบบ
ครับ
ใช่พี่โอ
น้อยเขาก็น้อยอยู่น้อยที่พี่มือถือหาย
ๆเออเขาบอกว่า
แล้วใจเราลุกเป็นไฟไหมโอ้
โอ้ หลายตังค์
แล้วช่วงเออสองสามวันที่ติดต่อกันไม่ได้อะเราติดต่อเขายังไง
ไม่ได้ติดต่อกันเลยครับใช่ก็ก็มีแบบ
อ่า
message หน่อย
แต่จริงๆแล้วพี่โอแบบไม่เอาจริงๆเขาไม่ได้กังวลใช่ไหมว่าแบบเรื่องรูปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยว่ามัน บางทีเรามีรูปคู่ที่ยังอาจจะยังไม่ได้ปล่อยให้สื่อเห็นแต่แบบ
หรือจะหลุดไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่มันหลุดอยู่ที่อเมริกาคงยากนะที่จะกลับมา
เพราะว่าเราเครื่องไปล้างแล้ว
ไม่ได้
ใช่
ไม่ซีเรียส
มันไปหาอยู่นู่นเขาคงไม่รู้ว่าโอ้เป็นใคร
เออ
อ่ะถ้าหายจะหายที่ไทยอ่ะ
หายที่ไทยก็ไม่เป็นไรเพราะไม่ได้มีอะไร
อ่า
เออ
อ๋อ อ่ะ
ซับหน้าก่อนเดี๋ยว
ล่าสุดอันนี้เปลี่ยนเรื่องได้ยัง
เปลี่ยนเรื่องละ
เปลี่ยนเรื่องแล้วอ่า
เปลี่ยนเรื่องได้แล้วเปลี่ยนเรื่องได้แล้ว
พี่โอมีแบบมีคนขนาดนั้นพี่โอบอกว่าให้เป็นแวมไพร์แห่งวงการบันเทิง
ตายแล้ว
แวมไพร์แห่งวงการบันเทิง
แบบว่าหน้ามัน
ชอบที่คำถามเตรียมมาแบบว่าเป็นต้องตอบให้ได้อ่ะคำถามที่ต้องตอบให้อ่ะซับหน้าก่อนเร็วตอนนี้กล้องกำลัง
แวมไพร์แล้ว
ยากกว่าถามเรื่องละครอีก
ซูมแล้ว
เอออ่ะเพราะเราหน้าฟีดไว้ไงตลอดการเออ
ว่าหน้าเราไม่เปลี่ยนเลย
ก็ดีใจครับถ้าเขาให้อันเนี้ยครับ
มีเขี้ยวไหม
โอ้โอ้แป๊บนึงโอ้
มีเขี้ยวไหม
ผมมีเขี้ยวตั้งแต่เด็กแล้ว
โอ้ขยายนิดนึงเขาอุตส่าห์ตั้งหัวอะไร
แต่ว่ามันไม่ใช่เขี้ยวแวมไพร์มันเป็นฟันที่ซ้อน
โอ้ขยายนิดนึงเขาอุตส่าห์ตั้งหัวอะไรว่าแวมไพร์เราให้มันดู
แวมไพร์
โอ
หล่อ
โออมตะ
จริง
อวตาร
เออ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเจียฟันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ที่ให้ครับผมก็จะดูแลตัวเองอย่างดีครับ
เออ ไม่กดดันใช่ไหมพี่โอว่าเราจะต้องแบบว่าดูแลตัวเองให้มันดูดีตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ต้อง save
ตอนแรกไม่กดดันแต่วันนี้เริ่มแล้วฮะ
ตอนเนี้ย
พี่
ต้องเป็นแวมไพร์นะ
ใช่จ้ะ
เออ
เออ
คือยังไงต้องต้องหล่อสตาร์ฟหน้านี้ไว้อย่างเงี้ยหรอ
แล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวจะเริ่มแต่งหน้าขาวขึ้นแล้วแล้วก็จะเริ่มทาปากแดง
แต่ไม่กินเลือดเนาะ
ฮะ
ไม่กินเลือด
เริ่มกินเริ่มกิน
ไม่กินเลือดจ้ะ
เอ้ยแล้วแล้วเต้นอ่ะล่าสุดเต้นอ่ะ
ยอมยอมยอมเต้นอีกแล้วยอมเต้นอีกแล้ว
เออ
ใช่ฮะ
จะเข้าสู่วงการเต้น challenge TikTok หรอ
นิดนึงครับ
ทำไม
อืม
มาเป็นพัก
ทำไมครั้งนี้ใจอ่อนจ๊ะ
เออใช่ครับผมชอบเต้นครับ
ๆหรือว่าเป็นการฉลองโทรศัพท์เครื่องใหม่เขา
ไม่เกี่ยวเลย
อ๋อเหรอ
เขาชวนเต้นเฉยๆใช่เขา
อ๋อ
ไอ้ท่วงท่าจังหวะใดๆมันไปซ้อมนานไหมครับคุณโอ
ชวนเต้น แป๊บเดียวเองนะเดี๋ยวนี้ง่ายมาก
เอ้ย
ก็ลองก็ลองดูสิ
เมื่อเรามี skill
ก็ลองดูสิ
มาป้าย
ไม่ได้มุสา
ปั๊บ
ลองไม่ได้มูสาวะปึ้งสิ
วาปึ้งก็อย่างนี้ อะไรเนี่ยพี่ ก็ดูเยอะซะด้วย
เขาชวนบ่อยไหมจริงเขาชวนบ่อยไหมชวนเต้นบ่อยไหม
ก็มีบ้างครับ
แล้วเราเลือกไงว่าอันนี้เราโอเราเต้นได้อันไหน
ไอ้ที่เราจำได้เราค่อยเต้น
อ่าแล้วก็สอนนานไหมเขาสอนนานไหมแต่ละ
อ๋อ
ไม่นาน
เพลง
ค่อยๆค่อยๆไอเราเรียนรู้ไวด้วย
เขาเขาสอนหรือเราเรียนเรียนเต้นเอง อ่า
แล้วช่วงนี้ต้องติด TikTok เลยไหมคะ
แหม
ติดอยู่
เออ
ครับ
แสดงว่าเราก็เต้นเมลอนได้ดิ
เมลอนอ่ะ
เออได้ไงอ่ะ
เมลอน
โอ้ท่านี้มาต้องเป็น Hit Me Up แล้วนะ
เออ
พี่ว่าทำได้
พอแล้ว
อารอน
พี่กอบเอลดี
ชอบเหรอ
อ่ะสุดท้ายแล้วโอ้จะเต้นปิดไหมจะได้หยุดสัมภาษณ์แล้วเนี่ย
ฮะ
อ่ะเต้นเต้นหนึ่งอันเต้นอ่ะที่เราเตรียมมาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง insert
จำจำได้ไหมที่เต้น
เต้นปุ๊บปุ๊บจบเลยไป insert
อ่าเพลงอะไร
อะไรพี่ผมไม่รู้จะเต้นอะไร
เอาเอาท่าแค่ท่าก็ได้
ท่าอะไร
เออ
อะไรที่ทำในคลิปค่ะ
เอ
เพลงอะไร
เออแหม
อ
เหงื่อ
โอเค
ขี้เขิน
แตกแล้วจ้ะ
มันเขินหรือมันร้อนหรือยังไง
จบแล้วนี่ไงเออพี่ให้สัญญาแล้วไงจบก็คือ
จบละ
จบ
มันจบแล้วพี่
อ่ะซับเหงื่อ
อย่างเดียวเลยคือฝากละครไปด้วยได้ไหม
ฝากเลย
วันจันทร์อังคาร
เออ
สามมิถุนายนนี้
ในวันที่
ในวันที่ฝนพรังพราย
ฝน เพราะว่าหน้าพระเอกเปียกแล้ว
เสนอเป็นตอนแรก ชุ่มฉ่ำมากครับห้ามฝาก
ให้เอกเป็นแวมไพร์ไหม
ห้ามฝากห้ามพลาด
ก็คือก็คือลืมภาพไปเลยใช่ไหม
แล้วก็เอาทองหยิบมาให้พี่ๆด้วย ฝอยทองมาแจกพี่ๆด้วยจ้ะ
ไม่ใช่หมอยาไม่ใช่หมอยาไม่ต้องเยขนมไทย
กินโชว์เพื่อความ
เอากินโชว์ด้วย
เพื่อความเฮงของละคร
โอ้
กินน้อยหน่อย
เออเอาป้อนพี่กอบหน่อยป้อนพี่กอบพี่กอบหน่อย
ป้อนพี่กอบป้อนพี่กอบหน่อยอ้วน
ขอบคุณครับ
โอเคครับซับหน้าก่อนซับหน้าก่อนโอ้มาซับหน้าก่อน แป๊บนึงแกะยังไงอะ
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่แกะยังไงอะ
ถามว่าได้อะไร
เรื่องตรงตรง
ไม่เรื่องเมื่อกี้ที่เรื่องแวมไพร์เป็นเรื่องละครบางกอก
เหรอ
เตรียมเป็นบทต่อไป
เรื่องต่อไป
เรื่องต่อไป
พี่โอไปให้สัมภาษณ์มาไง
จำได้หรือเปล่า
เนี่ยไปดูหว่า
เราเป็นแวมไพร์เหรอ
เออเขาขนาดนั้น
ลืมพูดอะไรไปแม่ไม่รู้
ฮัลโหล
ไม่
ฮัลโหลประเภทไหนฮัลโหลประเภทไหน แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ก็คือ
ได้
ได้อยู่เอเชียกินฝอยทอง
ใช้อะไร
ต้องยกจิ
ใช้อะไรนะ
ต้องยกจิวเหรอ
ไม่ถามแล้วเคล็ดลับหน้าเด็กใช้อะไร
ด็อกเตอร์จิว Advanced Serum
ไม่ขายของ
เอาเอาอีกทีจะโอ้
ช่วงนี้หน้าร้อนนะฮะอย่าลืมใช้แอร์มิตซูบิชิด้วย
มีอะไรอีก มีอะไรอีก
กาแฟอีก
เออ
กาแฟ
ประกันนะครับต้องไทยสมุทรเท่านั้นเลย
เออ
ใกล้จบแล้วโปรโมชั่นก่อนจบก่อนจบ
มีไหม
ฮะ
มีไหมเครื่องดื่มมีไหม
แล้วถ้าอยากกิน
ถ้าเป็นขนมนี่ต้องพริงเกิลนะฮะ
เออ
แล้วถ้าอยากกินกาแฟอ่ะ
ถ้าอยาก
ร้อนๆไปอาบน้ำไหม
ถ้าเป็นกาแฟต้องเบอร์ดี้เท่านั้น
ร้อนๆสระผมไหมสระผมไหม
ครับผม
ถ้าร้อนถ้าคัน head ต้อง Head and Shoulder
เออได้แล้ว
เอาอะไร
โยโย่
มี
Welcome to Star Society.